ฮัลโหลมาเลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้อีกหรือเปล่านะผมมาลองดูกันเลยนะฮะ รอบนี้เปลี่ยนสเปคแล้วนะครับผม อยู่ใน Pokemon Unite นะครับผม เรามาเล่นแบบ ทีมกันเลยนะครับผมในตอนนี้เลยอีก10 วิเท่านั้นนะฮะ มาแล้วก็เริ่มกันเลยครับผมไม่ต้องพูดอะไรให้มาก <laughs> ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับผม โอเคเรียบร้อยเอาชนะมาได้ไหมวะ นะฮะใครเล่นเกมนี้ก็แอดมาได้นะครับ เมื่อวานสร้างไปแล้ว ID หนึ่งนะครับผมหายเฉยเลยนะครับนี่ก็ต้องเล่นใหม่กันสักนิดหนึ่งนะ โอ้อันนี้ได้200นะครับผมได้153เหรอครับเนี่ยโอ้ได้อยู่นะไม่แย่นะเนี่ย ค่าได้ตัวเดียวเองนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ โอ้พี่แกทำไมชุดเท่จังเลยวะเนี่ย ดูกูสิ ไม่มีอะไรเลย โอเคครับผมลุยต่อเลย ไหนได้อะไรมาบ้างครับเนี่ยสวัสดีครับผมสวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ เฮ้ย ได้อะไรมาวะเมื่อกี้ ได้อะไรมา Mission Complete เหรอครับ ได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยได้ยินดีนะ โอเคยังได้ยินอยู่นะครับนะ <laughs> โอเคครับเรามาสตรีมกันเล่นๆในเกมนี้กันนะ โอเคเคมเอาไปเลยนะครับไม่รู้ได้อะไรมาบ้างครับเนี่ย ไหนดูซิ ได้ชุดใหม่มาไหมเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ถุงมือก็เอาตามเดิมไปก่อน แล้วก็มีอะไรวะเนี่ย Battle Item เหรอครับ โอเค Potion นะฮะเราไอ้นี้ไปแหละนะครับมันเพิ่มยารักษาให้กับเราได้นะครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ย item เหรอครับ health item เพิ่มไปนะครับเอาอันนี้ไปเลยยูใส่ไปครับโอเคเพิ่ม attack มาบวก1นะครับ อันนี้ก็เคลมไปก่อนหมดยังวะเนี่ยเหลืออีก1นะครับ โอเคเราไปอยู่ใน battle กันเลยดีกว่านะครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะฮะ สวัสดีนะครับผมสวัสดีฮะ ตอนนี้13คนนะครับผมใครเข้ามาก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กันหน่อยเร็วนะครับ โอเคสตาร์ทกันเลย มาครับมาในกูวะเนี่ยนี่ผมตรงนี้นะโอ้ตัวนี้เหมือนกันเลย บ้าจริง <laughs> บ้าจริงเลยจริงนะผมสวัสดีครับ เอาตัวนี้เหมือนเดิมดีกว่าโอเคเหมือนเดิมเลยนะผมชอบใช้ตัวนี้มากนะครับ ลูซิเกอร์ ลูซิริโอนะ ดูซิว่า จะรอดหรือเปล่านะครับผมจะชนะหรือเปล่านะครับ เล่นยาวๆไปเลยครับผมในด่านนี้นะครับ เสียเวลามากเลยนะเมื่อกี้ก็เล่นไปแล้วนะครับแต่ว่ามันมีปัญหานะครับผมสเปคไม่ถึงนะครับ รอบนี้ผมเปลี่ยนสเปคแล้วก็น่าจะดีขึ้นนะครับผมเล่นด้วยได้ไหมครับผมเล่นได้นะ เดี๋ยวรอบต่อไปครับผมจัดทีมเลยดีกว่านะครับแอดมาเลย DCEE นะครับผม DCII นะฮะ เอาไหมเอาไหมใครเข้ามา เล่นด้วยเลยนะครับผม นิวาสเหรอครับพิมพ์มีไลน์ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้หยุดในเฟซไว้ก่อนเพราะว่าเกมนี้สเปคสูงนะ แล้วก็น่าจะไลฟ์ไม่ได้นะผมไม่งั้นกระตุกแย่เลย คอมคอไอ9เลยนะเนี่ยนะแต่โปรแกรมVirtual นี่มันก็ดึงสเปคไอสูงเกินนะครับ โอเคครับโหลดช้ามาก โอเคครับลุยกันเลยครับเราอยู่แมปฝั่งล่างนะครับ ไป แมปฝั่งล่างใช่ไหมนะครับ โอเคจัดการไปก่อนฝั่งล่างก่อนมันกระตุกนิดๆนะครับผมไม่นิดแล้ว <laughs> มันกระตุกพอสมควรนะครับผมขอโทษด้วยนะฮะ เพราะว่าเกมนี้บวกสตรีมด้วยมันจะกินสเปคสูงมากนะครับ ปึ๊บ ฆ่าพวกส้นตีนนี้หมดก่อน ปึ๊บ โอเคลุยต่อเนื่อง จัดการพวกนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เพิ่มเลเวลอะไรไปเยอะๆก่อนนะครับในพวกมันวะเนี่ย ไอลิซาดอนมาเหรอ จัดไปโอเคปาชาดากันแล้วนะครับ ปาชาดากันแล้วเราสี่มันสองครับ มาสี่มาสี่โอมันกลับรังว่ะ มาเก็บนี้ก่อนนะครับมาเพิ่มพลังก่อนนี่เอานี่ก่อนโอเคครับผมมันกระตุกนิดๆนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ frame rate มันไม่ค่อยไหวนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวอูมังมา มา ล่อมันมาก่อนนะครับล่อมันมาก่อนมันจะฆ่ากูอย่างเดียวเลยเหรอวะเนี่ยโอ้ปิกาจูก็มา เฮ้ย ไหวไหมวะเนี่ย จัดการนี้ก่อนโอ้ปิกาจูจัดเล่นกูแล้ว โอ้ย สู้ก่อนนะครับสักตาพอเรียบร้อย เรียบร้อยตายโหงเลย มากันใหม่ครับผม พี่ไม่เปิดกล้องแล้วเหรอครับอยากจะเปิดครับผมเดี๋ยวค่อยเปิดเกมอื่นนะครับเนาะเพราะว่าเกมนี้มันกินสเปคสูงมากครับผมแค่ไม่ได้ใช้กล้องมันก็เนี่ยกระตุกแล้วนะครับ โอ้ยมามันมาว่ะเฮ้ย มาสิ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 นี่คนเดียวก็เฟี้ยวได้คนเดียวก็เฟี้ยวได้กูไม่เริ่มไม่เฟี้ยวแล้วนะครับ มาเลยกูเพิ่มพลังอยู่นี่แหละนะครับเรียบร้อยครับผม3 รุม 1ไม่ไหว แล้วเพื่อนกูไปไหนหมดวะเนี่ย ย่านบนเหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งด้านบนสิมันต้องแบ่งกันดี มาครับมากันต่อเนื่องครับผมกระตุกนิดๆนะครับผมขอโทษทุกคนด้วยนะฮะ มาเลยนี่ โอ้มันมาเพิ่มว่ะเฮ้ย จัดการไปตายหาไหมเหลือไอตัวยักษ์นั้นนะครับไอตัวกลมๆ เพิ่มพลังก่อน มานี่มานี่นี่โดนโอ้ย โอ้ยกูดูอะไรไม่เห็นดูไม่ทันไม่ใช่ดูไม่เห็น เรียบร้อย แล้วเพื่อนกูไปไหนหมดวันนี้ด้านบนอยู่3เลยเหรอ เอาใหม่ครับ เวล5แล้วตอนนี้ มา โอ้แตกไปแล้ว1ว่ะ ชิบหายแล้ว มาต่อเลยไหนอยู่ไหนพวกมึงเอ้ยเดี๋ยว อยู่นั้นใช่ไหม โอ้มึงหนีหายหนีหายโอ้ปิกาจูโอ้ attack โหดมากนะครับ โอ้ยมันตามกูอย่างเดียวเลย อะไรวะเนี่ย สู้เรียบร้อย โอ้ยดูกระตุกมันทำยากมากเลยนะครับ เล่นสักตาพอไม่ไหวว่ะดูแล้วเกมนี้ สตรีมไม่ไหวนะครับ คอมไม่แรงพอหรือวะเนี่ย frame rate ไม่ถึงนะครับเมื่อกี้ มันล็อก frame rate ไม่ได้ เรียบร้อย ลุมซุ่มโจมตีซุ่มโจมตี ไอ้ยักษ์เนี่ย เฮ้ยไม่มีเพื่อนมาเลยว่ะฝั่งนี้ เฮ้ย เพื่อนไปไหนหมดเพื่อนไปไหนหมด มาสิ ปึ๊บปึ๊บโอเคเพิ่มไปก่อนเพิ่มยาไปก่อน กระตุกมาก กระตุกชิบหาย อีกที อีกที กระตุกมากเลยนะครับขอโทษนะครับ ไม่คิดว่าจะกระตุกขนาดนี้ เมื่อกี้ดีๆอยู่แล้วแท้ๆนะครับ มาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยโอ้ยมึนโอ้ยมึนโอ้ยมึน โอ้โหเพื่อนกูไปไหนหมดวะเนี่ย เรียบร้อย โอ้มันเพิ่งมา เกมนี้เคยอยู่ใน PC อันนี้ผมเล่นในของโมบายนะครับ โอ้โห กระตุกมาก เดี๋ยวผมต้องหาวิธีอื่นๆเล่นดูนะครับ กระตุกแบบ 300% ใช่เลยนะฮะ มาสตรีมด้วยครับมันก็เลยสตุกวะ เล่นจบเกมนี้พอ เฮ้ยด้านบนไอ้นู้มานี่ เดี๋ยวค่อยสตรีม Plants vs Zombies ก็ได้ป่ะผม นี่มา พลังครึ่งเต่าไป ไหวไหมวะคนเดียวไหวไหมวะเนี่ย ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่ตัวนี้โจมตีแรงพอสมควรนะผม จัดครับอีกที โอ้กระตุกแบบ 300% จริงๆด้วยนะไปเลย เราได้แต้มนะเราได้แต้มมานี่มานี่ ไหนวะเนี่ยไหนวะเนี่ย โอเคดำไปก่อน ปึ๊บโอเค ได้แล้วเหลือเท่าไหร่เหลือแค่10เท่านั้นนะครับ โอเคเอาด้านบนก่อนโอ้เดี๋ยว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 อย่าเข้าเขตนั้น ต่อยไป5แล้ว5แล้ว อีก5อันเท่านั้น โอ้กระตุกมาก มานี่ มานี่ โอ้โหโอ้โหชิบหายชิบหายมาตรงนี้โอ้มาเดี๋ยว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 มาดิกูบอกว่าเดี๋ยวใช่ไหม โอ้โหชิบหายแล้วถ้าไม่ตายเลย เรียบร้อย ตายโหงเลย มาครับผม กระตุกมาก เอาไว้จบตานี้พอนะครับ <laughs> แล้วค่อยเล่นเกมอื่นดีกว่า เกินและเกินและกระตุกเกินและ ไม่ไหวไม่ไหวนะครับ
The final stretch. You're on fire!
ตั้งค่าก็ตั้งไม่ได้แล้วนะครับ เฮ้ย เอาไปต่อก่อนนะผม ไปตรงกลางก่อน ตรงกลางจากการนี้ก่อนนะครับ ช่วยกันเพื่อน โอ้โหกระตุกชิบหาย คนเดียวก็ไหวนะเว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เริ่มไม่ไหวแล้วโอเคเพื่อนมาช่วยแล้วนะครับ เรียบร้อย
You're on fire!
ไป อันไหนดีวะเนี่ย โหกระตุกมากเลยไม่ไหวจริงๆนะครับ ต้องอัดสดแล้วก็ลงดีกว่า ตรงนี้เหรอ จึ๊บ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค อีกที ได้มาแล้ว ดำตรงนี้เลย บวก22ไป ตรงไหนอีกวะเนี่ยตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บไป
What a goal! 5,
โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยว
3, 2,
ใครชนะวะเนี่ย
1.
โอเคครับ
Time's up.
หมดเวลา พี่จะปิดสตรีมแล้วเหรอครับใช่ครับผมไม่ไหวนะฮะ
You win!
มันกระตุกมากเลยนะครับ กระตุกหรือเปล่าครับผมในสตรีมกระตุกไหมกระตุกมากนะครับถ้าผมกระตุก <laughs> สตรีมก็ต้องกระตุกนะฮะ ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่นสตรีมเกมอื่นก็แล้วกันนะครับผม ไม่ไหวไม่ไหวเนี่ยค้างแล้วนะครับ ค้างเลยเหรอ มันค้างแบบนี้เลยเหรอ โอเคครับ ปิดสตรีมก่อนดีกว่านะครับผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมสตรีมสั้นๆนะวันนี้ โอเคได้เท่าไหร่วะเนี่ย164นะ โอเคแพ้อนุไปนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอพักกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ อาจจะสั้นไปสักหน่อยแต่ว่ามันกระตุกมากเลยนะผมเดี๋ยวค่อยอัดมาเป็นคลิปให้ทุกๆคนดูแล้วกันนะผม สำหรับคลิปนี้ dzee gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีไปละจุ๊บๆ